ค่ะ กลับมาติดตามกันต่อเลยนะคะช่วงนี้ค่ะ
ค่ะแขกรับเชิญทุกวันจันทร์ท่านทูตสุรงค์ใจนามอยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านทูตค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการค่ะได้ยินไหมคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
อ่าเป็นไง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไงฮะนโยบายต่างประเทศของไทยตอนนี้ก็มีรัฐบาลใหม่แต่ท่านทูตก็ได้ตั้งข้อสังเกตว่าจริงๆยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนโยบายต่างประเทศของเราเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยจะเป็นอะไรนะฮะ เข้มแข็งเป็นผลประโยชน์ ของประเทศชาตินำแต่ตอนนี้นี่ยิ่งการรุกเข้ามาของอิทธิพลทั้งสหรัฐแล้วก็จีนเนี่ยเขตขับเคี่ยวกันน่าดูเราเห็นได้ในเวทีเอเปกแล้วก็อาเซียนด้วยเป็นไงฮะนโยบายต่างประเทศของไทยค่ะ
ผมผมก็ว่าไทยเองถ้าเรื่อง ถ้าเป็นบอกนโยบายต่างประเทศเนี่ยผมก็ยังถือว่าไม่มีนะครับแต่จะมีนโยบายแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆเนี่ยนะครับ
อ๋อค่ะแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ครับแล้วเราก็จะเห็นได้เอาอย่างนี้อย่างกรณีประชุมเอเปกเนี่ยความจริงประชุมเอเปกเนี่ยถ้าถ้าถ้าตามความเข้าใจของผมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็มี ทั้งอะไรไม่ใช่แค่ เอเชียตะวันออกหรือ ทวีปเอเชียมันก็ทวีปอเมริกาใต้ด้วยใช่ไหมครับนะครับ
ค่ะ
แล้วมันก็ผลัดกันนะครับมาอย่างเขานี่เกาหลีเขาหน้าจะเป็นประเทศไหนในอเมริกาใต้ผมก็จำไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
คราวหน้าเป็นจีนค่ะ
แต่ว่า เอ๊ะเอ๊ะ
ของสองฝากฝั่งแปซิฟิกว่างั้นเถอะซึ่งก็มีอเมริกาใต้
เอ๊ะเอ๊ะ ครับครับ
พวกเปรูอะไรแบบนี้อืม
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่าก็เท่าที่อย่างว่าผมก็ ไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยทำไอ้เรื่องเรื่องเรื่องพวกนี้โดยตรงนะครับรู้ว่าเขาเป็นไงแต่ว่าเท่าที่รู้เนี่ยเอเปกมันก็ไม่ใช่เป็นเวทีที่จะมา
ค่ะ อืม
อะไรอ่ะ ขับเคี่ยว
อืม
อะไรอ่ะ
มันมันหนักทางด้านเศรษฐกิจใช่ไหมท่านทูตมันหนักทางด้านเศรษฐกิจมากกว่าความมั่นคง
ใช่ใช่นะ แล้วก็แล้วก็แต่ก็ไม่ไม่ใช่มีมีเพื่อเอาชนะใครฝ่ายไหนเอาชนะฝ่ายไหนใช่ไหมครับมันก็มามามาเป็นการหารือกันและเป็นการให้รู้ว่าในแต่ละภูมิภาคมีความคืบหน้ายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแต่นี่
อ๋อ ค่ะ
แน่นอนมันก็จะมีระดับผมเข้าใจว่ามีระดับรัฐมนตรีต่างประเทศ
ค่ะ
ด้วยแล้วก็ระดับผู้นำคือหัวหน้ารัฐบาลนะครับนะอย่างคราวนี้แต่เราจะเห็นได้เนี่ยในทรัมป์ไปเสร็จไปไอ้ผลก็พูดกับจีนเสร็จเขาก็บินเครื่องบินกลับในวันนั้นเลยนะครับ
ค่ะ ฮะอ่า
แต่ถ้าแต่ถ้าไม่ได้อยู่ประชุมจนเสร็จนะครับ
ถ้าไม่ได้อยู่ประชุมเอเปกให้รัฐมนตรีคลังอยู่แทนตัวเขากลับไปอเมริกาเลยแต่เขาไปพบกับสีซึ่งตรงนี้เพราะต้องการลดอุณหภูมิการที่เขาประกาศไอ้คว่ำบาตรยกระดับเข้าไปนะฮะเมื่อวันที่
ใช่ครับ
ยี่สิบเก้า กันยายนก็เลยทำให้ทั่วโลกมึนไปหมด
ก็ตอนนี้เห็นว่าตกเห็นว่าตกลงกันได้แล้วอะไรจากร้อยเหลือสี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะก็เรียกว่าเป็นการ ceasefire ค่ะเขาเรียกอะไรนะหยุดยิงชั่วคราวซื้อเวลาแล้วก็รอปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ค่ะ
นะ นะ ใช่ฮะแล้วก็มันก็ชี้ให้เห็นว่า สองมหาอำนาจใหญ่ที่สุดในโลกขณะนี้ แต่แต่ก็ชี้ให้เห็นได้ว่าจีนไม่อยู่ในฐานะที่จะชนกับสหรัฐนะครับ
อืม อืม อือ ๆ ๆ
อันนี้อันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับ
เพราะว่า
อือๆ ๆ
นะ
หนังหน้าสหรัฐไปแล้ว
อ่า
อือฮึอืม
แล้วก็เพราะงั้นจีนการพูดจาคราวนี้อะไรต่างก็ก็เห็นได้ว่า ก็ประนีประนอมกันได้ใช่ไหมครับนะครับ
อืมอือฮึ
แล้วก็ผมก็คิดว่า นอกนอกจากนั้นแล้วผมก็คิดว่า จีนก็ นอกจากไม่พร้อมแล้วเนี่ยนะถึงพร้อมแล้วก็ก็ก็ไม่ใช่ว่าอยู่ในฐานะที่จะ
อืม
ประกบ อะไรล่ะเป็น confrontation เผชิญหน้าและก็ชนจากสหรัฐเนี่ย
อืม อืม
ไม่ใช่ของง่ายนะครับนะฮะเพราะงั้นแล้วผมก็คิดว่าจีนก็ฉลาดพอ
อืมอือฮึ อือฮึ
ในในเมื่อหนึ่งเขารู้ว่าเขายังไม่อยู่ในฐานะที่จะประกาศตนเอง
อือ ๆ ๆ
เท่าเทียมกับสหรัฐนะครับนะเพราะงั้นเขาก็เขาก็เขาก็ฉลาดเขาก็
อืมอือฮึๆ
อะไรอย่างนี้ตอนนี้ทำไปกลับบ้านเลย
อืม
สีจิ้นผิงรู้สึกอยู่จนกระทั่งเสร็จงานนะใช่ไหมครับนะฮะ
จะสึ ใช่ค่ะ ก็เรียกว่า เอ่อ เอ่อ ได้ซีนที่ใหญ่เลยสำหรับสี เอ่อ ซี เอ็น เอ็นเขาก็บอกเป็น winner อืม
อ่าเขาก็เขาก็เขาก็ถือโอกาสตอนนั้น
อืม
ก็เป็นการทำความเข้าใจหาเสียง
อือฮึ
แล้วก็สร้างภาพให้ ผู้นำประเทศต่างๆที่มาประชุมได้เห็นว่าจีนยังเป็นประเทศที่อะไรมีเหตุมีผลใช่ไหมครับไม่ใช่ไม่ใช่คนประเทศจะเป็นนักเลงโต
อือฮึ อืม
ให้เป็นที่เข้าใจว่าทรัมป์คือนักเลงโตนะครับนะเอาละมันก็เป็นบทบาทของมหาอำนาจที่มันเล่นกันนะครับ
อืมอือ ๆ ๆ ค่ะ
ละครละครนี้ประเทศเล็กๆไม่มีโอกาสที่จะเล่นละครพวกนี้หรอกนะครับ
อือฮึ
เพียงแต่เพียงแต่ดูได้นะครับเพราะงั้น
อือฮึ
กลับมา ที่ผมผมคิดว่า
ค่ะ
ผม กลับมาเรื่องเรื่องสหรัฐกับจีนเนี่ย
ค่ะ
ยังไงไงเนี่ยก็ก็ยังแข่งขันกันแน่นอนนะครับแต่ผมก็คิดว่า
เออ ๆ ๆ
จีนจะจะต้องระมัดระวังมากกว่าสหรัฐนะครับ
อือ ฮึ
นายทรัมป์พูดยังไงนายทรัมป์ก็ไม่แคร์นะครับนะแต่ว่าเพราะว่าฐานะมันแตกต่างกันเนี่ยนะครับแต่ว่าจีนผมก็คิดว่าเขายังต้องระมัดระวัง
อือฮึ อืม อือฮึ
และเพราะเขาต้องสร้างภาพว่าเขาเป็นประเทศที่ไม่เคยไม่ใช่เป็นจีนสมัยเป็นคอมมิวนิสต์นะครับนะ
อืม อือฮึ
และตอนนี้เนี่ยจีนเจริญความเข้าใจของผมเนี่ยจีนเจริญก้าวหน้ามาถึงจุดนี้ได้เนี่ย
อืม
หลังจากที่ อย่าลืมว่าเหมาเนี่ยตายหนึ่งเก้าเจ็ดหกนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะครับนะครับ
อืม
แต่ช่วงช่วง เหมาอยู่ในอำนาจเนี่ยทั้งหมดเนี่ยอยู่ในอำนาจมาเหมาอยู่ในอำนาจ ยี่สิบหกปีนะฮะนะครับ
อืม อือฮึ
และ ตอนตอนขึ้นมามีอำนาจแล้วเนี่ย ที่เหมาทำให้จีน เขาเรียกอะไรจีนพังพินาศเนี่ยนะครับในแง่นี้ว่าก็สองครั้ง
อืม อ๋อ
ตอนตอนที่เพราะเหมามีนโยบายที่เขาเรียกว่าการการปฏิวัติอย่างต่อเนื่องนะครับนะฮะ
ปฏิ อืม อื
continuous revolution เนี่ยนะครับนะ
ม
และอันเนี้ย เหมาก็ยังยังพรรคคอมมิวนิสต์อะไรก็ปกครองใช่แต่ว่าอำนาจอำนาจชี้ขาดมันอยู่ที่เหมามาตลอดนะครับและเหมาก็ทำให้บอกว่าจีนจะต้องมันไม่เหมือนกับจีนยุคนี้นะ
อืม
จีนจะต้องมีความอะไรล่ะ
อืม เข้ม
ก้าวหน้ายิ่งแล้วก็เป็นผู้นำ
อืม
โลก ตอนนั้นเนี่ยจีนจีนยังถือว่าเป็น สหภาพโซเวียต
ค่ะ
ยังเป็นผู้นำอยู่เนี่ยนะครับจีนยังสังกัดอยู่ตอนนั้นยังไม่ได้ขัดกันแต่แต่จีนถือว่า
อ๋อ อ๋อ
ประเทศ จีน ต้อง สามารถรับเป็นรับเป็นผู้นำนะครับของโลกคอมมิวนิสต์ใน
อืม
ในอะไรล่ะครับในในในโลกที่สามเพราะตอนจีนขึ้นมามีอำนาจเนี่ยแต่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 ยังยังยังไม่ได้ขัดกับโซเวียตเนี่ยนะครับ
อืม อืม
สตาลินก็มอบหมายให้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 เหมาเนี่ยเป็นผู้นำ
อือๆๆ
ในทวีปแอฟริกาในทวีปเอเชียอะไรเนี่ยเพราะตอนนั้น สหภาพยุโรปคำนึงถึง ความมั่นคงของสหภาพยุโรปในทวีปยุโรปเป็นสำคัญนะครับนะเพราะงั้น
ค่ะ
เหมาเหมาเองก็ก็มีอะไรอ่ะต้องการสร้างสร้างสร้างภาพก็ให้จีนยิ่งใหญ่ยังไงได้เนี่ยก็
อืม
ก็ทำเนี่ยนะครับที่เขาเรียกว่า อะไรล่ะครับ การ
ปฏิวัติไม่รู้จักหยุดใช่ไหม Continuous Revolution
ปฏิวัติปฏิวัติ อะไรล่ะครับ
ต่อเนื่อง
ก้าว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 กระโดดนะครับนะ
อืม
ปฏิวัติแบบก้าวกระโดดเนี่ยแล้วตอนนั้นน่ะ สามถึงสี่ปีเนี่ยปฏิวัติก้าวกระโดดเนี่ยนะครับ
อืม
คนจีนเสียชีวิตไปยี่สิบกว่าล้านคนนะครับ
อืม อือ
หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่เพียงพอ เหมาก็บอกว่าการการปฏิวัติจะต้องต่อเนื่องไม่มีที่สิ้นสุดก็ตามด้วยอะไรตามด้วยการปฏิวัติวัฒนธรรมใช่ไหมครับ
วัฒนธรรม อืม
อันเนี้ย แล้วก็แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันก็ก็จีนจีนก็พังพินาศเหมือนกันทั้งเศรษฐกิจทุกอย่าง พอเหมาเสร็จเสียชีวิตแล้วตั้งเสี่ยวผิงขึ้นมาเนี่ยแกก็รู้แล้วว่ามีวิธีทางเดียวแค่นั้นนะที่จะ
อืม
จีนจะอยู่รอดได้เนี่ยก็คืออะไรก็คือ
อืม อือฮึ
ยอมรับ เศรษฐกิจทุนนิยมใช่ไหมครับ
อือฮึ แมวสีอะไรก็ได้จะจับหนูได้
แต่แต่
อืม
เศรษฐกิจทุนนิยมแต่แต่การเมืองคอมมิวนิสต์อย่างเดิม
อือฮึอือ
นะครับเพราะว่าถ้าถ้าการเมืองเป็นเสรีประชาธิปไตยโอ้ย พรรคคอมมิวนิสต์พังพินาศแล้วก็
อืม
เมืองจีนก็คงฆ่ากันตายกันตอนทุกวันนี้นะครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าประชากรตั้งพันกว่าล้านคนเนี่ย
เออ
มันต้องการระเบียบบ้างนะครับแต่เนี่ยที่เขาให้เป็นให้เป็นยอมรับเศรษฐกิจทุนนิยมแต่การเมืองต้องเป็น
ๆใช่ อืม
คอมมิวนิสต์อย่างเดิมเนี่ยมันถึงได้ทำให้จีนยังอยู่ได้ทุกวันนี้นะครับนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ อือฮึ แล้วก็ไปทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีด้วยอะ เติ้งก็เริ่ม สี่ ทันสมัยอืม
ครับ ครับ อันนี้พอกลับมากลับมา
อืม
การแข่งขันระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยนะครับนะ
ค่ะ
ผมก็คิดว่า ก็จะเป็นไปอย่างเนี้ยนะครับ มีมีการขัดขัดแย้งกันบ้างมีมีความร่วมมือกันบ้างมีการ
อือฮึ
ปรับปรับ ความเข้าใจปรับปรับปรับ ความเข้าใจผิดระหว่างกันได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
อันเนี้ยมันจะมีแต่พอเรามาพูดถึงในภูมิภาคของเรา
อืม
ปัญหาไทยกับเขมรเนี่ยนะครับนะ
อือฮึๆ
ผมคิดว่าท่าทีของ ของจีนเราจะเห็นได้เราก็จำได้ใช่ไหมอาจารย์เราพูดมา
อืม
ตั้งเดือนเดือนกว่ามาแล้วว่าว่าจีนได้ประกาศเป็นทางการใช่ไหมครับว่าจีนจีนจะ
ค่ะ ใช่
ยินดีเป็นคนกลาง
ใช่
ช่วยแก้แก้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาใช่ไหมครับนะแต่พอพอทรัมป์เข้ามาแล้วเนี่ยประกาศจีนก็เงียบไปเลยใช่ไหมครับนะ
อืม ใช่ๆไปเจอทรัมป์อืม อืมเขา เขาบอกไม่ให้จีนเข้ามาในงานนั้นน่ะ
ไม่
Peace Accord น่ะ
อ่าอ่าแต่จีน
ตอนเริ่มต้นของ อา อา อาอาเซียนอืม
ใช่แต่ แต่จีนแต่ธรรมดาจีนโดยปกติจีนเป็นมหาอำนาจอย่างนี้จีนจะให้ให้มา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 ดูถูกมาเหยียบย่ำได้ง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้หรอกนะแต่
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิคะ
แต่จีนก็เงียบใช่ไหมครับนะเพราะจีนก็รู้นี่ว่าทรัมป์ก็ไม่ไม่แคร์อะไรทรัมป์ต้องการเนี่ยนอกจากหวังไอ้รางวัลโนเบลแล้วก็ไม่ได้แล้วก็ต้องการยังไงก็ให้เห็นว่าทรัมป์ต้องการในนี้แค่นั้นว่าในในอาเซียนและ
เออ Nobel อืม
ระหว่างกัมพูชากับไทยเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ทรัมป์สามารถยุติได้จีนที่อยู่มาในภูมิภาคนี้มาห้าสิบปีแล้วมีความสัมพันธ์ทางการทูตอะไรกับไทยมันก็ฉลองเพิ่งฉลองไปเนี่ยห้าสิบปีใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
นะแล้วก็บอกว่าแล้วก็ทรัมป์ก็บอกว่าฉันมาได้เนี่ย
อืม
ก็เล่นเอาเอาเอาให้ไทยลงลงนาม ไม่ใช่ข้อตกลงว่ามันลงนามความเข้าใจซึ่งซึ่งกันและกันระหว่าง
Peace Accord Peace Accord อืม
ระหว่าง ระหว่าง
กัมพูชา ไทยมาเลเซีย
กัมพูชากับไทยเนี่ยนะครับนะแล้วแล้วก็จับไม้จับมือกันแล้วอะไรแล้วเสร็จแล้วแกก็แกก็บินไปเกาหลีใช่ไหมครับอยู่เกาหลีวันเดียวแล้วพอพอพูดพบกับสีจิ้นผิงแกก็ขึ้นเครื่องบินกลับไปอเมริกาเลยใช่ไหมครับนะเพราะงั้น
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะท่านทูตนะ คราวนี้ อันนี้มันหลังบ้านจีนนะ แล้วอเมริกาก็แสดงว่าเขาพยายามแสดงอิทธิพลไหม ไอ้เรื่องไอ้การตกลง Peace Accord ระหว่างไทยกับกัมพูชา และยังมีข้อตกลงทวิภาคีเรื่อง
อ่าแต่
Rare Earth
อ่า
เรื่องอะไรต่างๆกับสี่ประเทศอีกนะ
อ่า
นี่ก็หลังบ้านจีนเลยนะ
อ่าผม
ท่านทูต
ครับครับใช่ครับแต่ว่าผมว่าผมคิดว่าจีนฉลาดพอจีนก็ให้เล่นเนี่ยอย่างอย่างกรณีไทยกับเขมรนะทั้งที่จีนประกาศก่อนนายทรัมป์อีกนะครับว่าจะเป็น
ใช่ใช่
คนแต่จีนก็ยังเงียบให้นายทรัมป์เล่นไปเพราะจีนก็รู้นี่ว่าไทย
ที่จีนขอบคุณไงคะ
ใคร control เขมรนั่นก็จีน
เออ
ผมเชื่อว่าจีนก็ยัง control ใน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 อันวานะครับ
อา
เอ่อ เอ่อไม่ใช่ในอันวาในในในฮุนเซนเนี่ยนะครับนะให้เล่นให้เล่นเกมนี้กับสหรัฐนะครับนะแต่ตอนนี้
ในฮุนเซน อืม อือฮึ
จีนก็รู้ว่าสหรัฐไม่มานั่งเสียเวลาหรอกเป็นเดือนเป็นปี
อืม
เพื่อเอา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 ประกาศผลตัวเองอาจจะสามารถทำให้ไทยกับกับเขมรนั่งนั่งเจรจากันได้แต่รัฐก็รู้
อืม
ว่ามันเป็นจีนรู้ว่าเป็นไปไม่ได้เพราะจีนยังกำกับ กัมพูชาอยู่จากก็ต่อไปเนี่ยผมมั่นใจเลยนะครับคอยดูกันแล้วกันว่าจีนจะกลับมามีบทบาทและจีนจะกลับมามีบทบาทแบบแบบไหนอาจารย์จีนก็รู้ว่าที่ที่
อืม อืม
ฮุนเซนเล่นบทบาทเนี่ย
อืม
มีความ แบล็กพยายามแบล็กเมลไทยพยายามข่มขู่ไทยและด้านต่างๆเนี่ยจีนก็รู้ว่าเดี๋ยวไปเนี่ยเดือนหน้าเนี่ย
อืม
ไม่เกินหรอกนะครับก็ก็กลับมาลบกันใหม่ใช่ไหมครับกลับมาลบกันใหม่เนี่ยถ้าจีน
อื ม อือฮึ
พร้อม ที่จะทำแล้วจีนก็สั่งการให้ฮุนเซนสงบปากได้นะครับนะฮะ
อืม อืมอือฮึ
และจีนก็สามารถที่จะให้ ยุติการสู้รบระหว่างกันและ หาเวลามานั่งนั่งโต๊ะเจรจากันถึงแม้ไม่ได้ผลจะห้าเดือนสองเดือนห้าปียังไม่ได้ผลก็ไม่เป็นไรแต่ให้มีความสงบ
อืม
ในการเจรจากันได้เนี่ยผมก็คิดว่าจีนต้องการอย่างนี้นะครับและผมก็คิดว่า
อืม อืม
จีนเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยเราจะเห็นนะครับแต่จีนจะรอก่อนให้มันให้มันชนกันก่อนให้มันรบกันก่อน
อ๋อ <chuckles>
นะครับ แล้วจีนจะเข้ามาคราวนี้ล่ะจ
อือีฮึ
นจะเป็นคนบงการฮุนเซนฮุนมาเน็ตอะไรลูกชายทุกอย่าง
อืม อืม อือฮึ
คำพูดที่ออกมาจากปากฮุนเซนจะต้องเป็นคำพูดของผู้ดีแล้วนะครับนะ
อืม
ผมคิดว่าจีนจะทำนี้เพื่ออะไรเพื่อถ้าจีนถ้าผมเชื่อว่าจีนจีนมีโอกาสทำสำเร็จเพราะว่าอะไรเพราะว่าฝ่ายไทยเพราะจีนเนี่ยจีนไม่แคร์หรอกนะครับว่าว่ารัฐบาลทุกประเทศในโลกนี้ที่จีนไปไปคบด้วยประเทศกำลังพัฒนาด้อยพัฒนาทั้งหลายในในในทวีปแอฟริกาใน
อืม
ในเอเชียเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จีนรู้ทุกรัฐบาลพวกนี้รวมทั้งรัฐบาลไทยว่าคอร์รัปชันแค่ไหนจีนรู้ทำไมจะไม่รู้อาจารย์ใช่ไหมครับ
อืม อือฮึอือฮึ
แต่จีนไม่ถือว่าอันนี้ไม่ใช่เป็นธุระของจีนเพราะผลประโยชน์จีนไม่ได้อยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ที่ห้ามห้ามไม่ให้ประเทศกำลังพัฒนาด้อยพัฒนา เลิกคอร์รัปชันนั้นเป็นฝ่ายตะวันตกที่จะทำนะครับและเงินจีนก็จะเห็นได้แล้วให้ไปเยอะเยอะแยะให้กับประเทศกำลังพัฒนาทั้งหลายและเสร็จแล้วเกิดเกิดการปฏิวัติรัฐประหารกันเพราะคอร์รัปชันอะไรต่างๆจีนก็ไม่ยุ่งนะครับแต่พอพอมีปัญหาขึ้นมาแล้วเนี่ยจีนก็แน่นอนก็บอกเอาเงินกู้ไปจะไม่เป็นไร
อืม อือๆ อือฮึ
เดี๋ยวค่อยส่งกันแต่ว่าทำสัญญาอย่าง กรณีศรีลังกาเนี่ยเก้าสิบเก้าปีและต้องมี ค่า ค่าเรือที่กลายเป็นฐานทัพเรือได้ด้วยเนี่ย
อืม
ทางฝ่ายศรีลังกาก็ต้องให้จีนใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่เนี่ยแต่กลับมาที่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 ไทยกับเขมรเนี่ย
อืมอืม อือ ๆ
ผมความเข้าใจผมนะผมเชื่อว่าจีนจะรอ
อืม
และให้มันมีการ ปะทะกันด้วยกำลังอีกครั้งหนึ่งและจะรุนแรงกว่าเดิมมากเลยนะครับ
อืม อืมคือหนีหนีไม่พ้นหนีหนีไม่พ้นใช่ไหมคะที่อเมริกา
และตอนนั้นจีนจะเข้ามา
เอ่อ
ทะเลไปแล้ว
ให้เซ็นเอาไว้ในที่สุดมัน มันก็จะ
ก็ฉันไม่สนใจแล้วอาจารย์อาจารย์
เออน่าจะ ใช่ๆ
มันลบกันอีกฉันไม่ฉันก็ต้องถือว่าฉันก็ทำให้พวกเธอแล้วนี่นะฉันก็เสียเวลาเธอแล้วก็ฉันก็มานั่งเป็นพยานให้เธอลงนามอะไรกันแล้วอ่ะนะ
เออๆค่ะ
นะแต่นี่แต่นี่เกิดขึ้นมากฉันก็เสียใจแต่ก็
ๆ
ท่านก็คงบอกก็จีนก็น่าจะช่วยได้เนี่ย
เออ ใช่ ๆ
นะครับ
เขา เขาจะบอกจีนต้องช่วย
แล้วพอจีนช่วยแล้วเนี่ยนะครับคราวนี้ล่ะจีนจะได้จีนหวังเต็มที่ว่าจะได้ชนะจิตใจคนไทยทั้งประเทศ
ได้เครดิต อืมฮึๆ
ครับ
ๆ ๆ
และอันเนี้ยจีนต้องการอันนี้นะครับจีนต้องการนี้
อื ม รอบ สอง
ถ้าหากเพราะว่าเพราะว่า จีนก็รู้ว่าในทรัมป์เนี่ยคนไทยเองก็โดยทั่วไปเท่าที่ผ่านมานี่จีนก็รู้ว่าคนไทยเองไม่ค่อยไม่ ไม่ไม่มีความประทับใจในตัวตัวนายทรัมป์เลยนะครับนะแล้วก็สองจีนก็รู้ว่า
อืมในทรัมป์อืม
รัฐบาลไทยจะต่อไปรัฐบาลนี้หรือรัฐบาลหน้าเมื่อเหลือจะยุบสภามีเลือกตั้งใหม่ ทางฝ่ายสหรัฐเองหรือยุโรปเองนะครับนะหรือ
อืม
ประเทศประเทศ ออสเตรเลียนิวซีแลนด์หรือญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ ก็ให้ความให้ความสำคัญนะครับกับว่ารัฐบาลไทยเป็นรัฐบาลที่ ที่จะเกิดขึ้นใหม่หรือเมื่อไหร่ก็ตามว่าก็จะเป็นรัฐบาลที่ยังคอร์รัปชันอย่างเดิมใช่ไหมนะครับ
อ๋อ ค่ะ ๆ ๆ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยได้ข่าวก็ที่เป็นข่าวใช่ไหมว่าจีนเป็นคนพูดเองใช่ไหมครับสีจิ้นผิงเนี่ยบอกคุณอนุคุณคุณอนุทินใช่ไหมแต่คุณอนุทินไม่ได้พูดกับนักข่าวใช่ไหมแต่มันไปเป็นข่าวที่ว่าบอกว่าจีนไม่ให้ รัฐบาลจีนไม่ให้คนจีนมาเที่ยวเมืองไทยเพราะมีแต่การพนันใช่ไหมครับ
เอ่อ เอ่อ มีไอ้ เอ่อ complex นะคะ คาสิโน complex
ใช่ไหมครับแล้วก็แล้วก็จีนเองก็
อือฮึ
ไม่ไม่ได้เท่าที่รู้ตอนไปเอเปกเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้คุยกับ กับคุณอนุทินแบบสองต่อสองอะไรเลยนะครับอืมอืมอืมนะ
อืม แต่เขาก็จะซื้อข้าว
แล้ว
ห้าแสน ตันค่ะ เห็น
อ่าอ่า
เห็นคุณอนุทินเขาแถลงที่สนามบินค่ะ อืม
อ่าอ่าโอเค
อืม อืม
อันนั้นมันเรื่องเรื่องเล็กบ้างสำหรับจีนเนี่ยนะครับนะครับ
อ๋อ ค่ะๆ
อ่า
ๆ
ข้าวข้าวห้าแสนตันมันก็ยิ่งดีเพราะอะไรก็คือก็อย่างเมื่อกี้ไม่พูดอาจารย์ จีนต้องการซื้อจิตใจคนไทย
อือๆ ๆ
นะครับ ให้ได้นะครับและและ ปัญหาเขมรเนี่ยผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจีนจะจะจะทำให้ดูแต่ให้มันมีการรบกันก่อนนะนะและจีนจะทำให้ดูนะและซื้อข้าวเหรอจีนก็ซื้อให้นะครับเพื่อช่วยช่วยช่วยชาวไร่ชาวนาคนที่ตอนนี้แย่แย่อยู่ในฐานะลำบากมากแล้วนะครับนะเพราะงั้นก็ผมก็คิดว่าอันเนี้ยเอ่อเป็นการ
อืม ค่ะ ค่ะ
ชี้ให้เห็นว่าทางฝ่ายจีน รู้อ่านอ่านเกมของสหรัฐได้นะครับนะและเพราะว่าในทรัมป์เองไม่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 ผมผมเชื่อไม่ไม่แคร์ประเทศไทยอะไรหรอกนะครับแล้วก็และจีนจึงใจเย็นได้นะครับแล้วเดี๋ยวจีนจะออกมาให้เห็นนะและ
อืม อืม
ก็เชื่อว่าเขาก็อย่างน้อยที่สุดก็ระหว่าง รัฐบาลจีนกับรัฐบาลนายทรัมป์เนี่ยนะครับผมก็คิดว่า จีนยังเชื่อมั่นว่า คนไทยคนไทยเพราะว่าจีนก็ยังเชื่อมั่นนะว่าอย่างน้อยเท่าไหร่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยเมืองจีนในประเทศไทยเนี่ยผมไม่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะที่เป็นเชื้อ
เชื้อสายจีน
เชื้อสาย ไทยจีนทั้งนั้นนะใช่ไหมครับ
ใช่ๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มั้ง
เพราะงั้น
อืม
จีนก็ถือว่าได้เปรียบเต็มที่แล้วนะครับนะ
อือฮึ
แต่ว่าก็ช่วงระยะหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าในสหรัฐอีกสองปีก็มีการเลือกตั้งใหม่ใช่ไหมครับ
อืม ๆ
อ่าและตอนนั้นน่ะ ไอ้นายทรัมป์มันไม่มีสิทธิ์กลับมาอีกแล้วนะครับแต่ตอนนั้นถ้าหากว่าฝ่ายเดโมแครตชนะเนี่ยนะครับ
อืม
ผมก็เชื่อว่าจีนก็ต้อง ต้องต้องอะไรคิดคิดหนักแล้วนะครับก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนนโยบายปรับปรับนโยบายนะครับ
อืม
ปรับยุทธวิธีปรับยุทธศาสตร์เพราะ รัฐบาลเดโมแครตนี่ไม่เท่าที่ผ่านมาอย่างน้อยคือกับกับประเทศไทยเนี่ยก็จะไม่ ไม่ไม่ประเภทแบบอะไรขวานผ่าซากและรุนแรงอย่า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 งเอ่อริพับลิกันนะครับนะครับริพับลิกันในยุคของทรัมป์นะฮะในยุคของทรัมป์นะนะเพราะว่าเอ่อเอ่อ
ในทรัมป์ อืม อือฮึ อืม
อะไรล่ะครับเอ่อคนคนคนอเมริกันเอง ก็รู้ว่าว่าจีนก็รู้ว่า ความสัมพันธ์ในประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ไทยสหรัฐมันตั้งสองร้อยสองร้อยกว่าปีนะอาจารย์นะครับ
อืม อืม
ความสัมพันธ์ไทยกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนนี่ก็แค่ห้าสิบปีแค่นั้นน่ะใช่ไหมครับนะแล้วก็
อืม
ท่าทีรัฐบาล รัฐบาลของจีนห้าสิบปีก่อนหน้าก่อนหน้านั้นยี่สิบ ยี่สิบสี่ปีของยุคสงครามเย็นและหลังอีกตั้งอีกยี่สิบสี่ปีชุกหลังยุคสงครามเนี่ยยี่สิบปียี่สิบสี่ปีแรกเนี่ยก็จีนก็จีนนี่แหละจีนของสีจิ้นผิงเนี่ยตอนนั้นสีจิ้นผิงอาจจะเป็นเด็กเด็กในพรรคเนี่ยยังไม่มีอำนาจอะไรแต่พรรคคอมมิวนิสต์จีนก็ก็เล่นงานประเทศไทยเนี่ย ทำร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยใช่ไหมฮะใส่ร้ายพระมหากษัตริย์ของไทยใส่ร้ายประเทศไทยว่าเป็นขี้ข้าสหรัฐใช่ไหมครับ
อือฮึ
นะ อันนี้อันนี้ก็จีนก็รู้จัก ใช้ยุทธวิธียุทธศาสตร์อันนี้ ใช้หนึ่งความเป็นใกล้ชิดนะระหว่างคนไทยเชื้อสายจีนกับกับประเทศจีนอันนี้จีนก็จะเอานี้มาเล่นแน่นอนนะครับและสองนะจีนก็จะเอาเรื่องเขมรเนี่ยกับไทยเนี่ยจีนจะหาทางยุติให้ได้นะครับนะเพราะว่าจีนจะ
อืม อื ม
control ฮุนเซนไม่ใช่ไม่ใช่ใครเป็นข่าวตอนนั้นก็ผมก็คิดว่าจีนก็ออกเป็น ไอ โอ ของจีนด้วยอะว่า ฮุนเซนแทงหลังจีนใช่ไหมครับ
อือฮึ อืม
แล้วมาเข้าข้างสหรัฐใช่ไหมครับแล้วก็จะเปิดฐานทัพให้สหรัฐมาเยือน
อือฮึ อืม
นะครับที่ที่ที่กัมพูชาแล้วก็ไปหา
ฐานทัพเรียมอืม อืม
อ่าอ่า
แล้วก็ไอ้ไอ้ไอ้คลองเฟนันอะไรเฟอร์นันเดโชนั้นด้วยก็บอกว่าจีนก็
อันเนี้ย
freeze เงินเขาไม่ได้ให้ support ค่ะก็เป็นข่าวที่ออกมาทาง
นะ
ไอ โอ ของเขมรเนี่ยนะฮะว่า
ฮะ ฮะ
ฮุนเซนไม่พอใจอืม
ฮะแต่แต่จีนจีนได้เปรียบอยู่แล้วนะครับสำหรับถ้าผมดูดูแล้วนะวิเคราะห์ที่ ถ้าแข่งขันระหว่าง สหรัฐตอนนี้นะครับสหรัฐยุคยุคของนายทรัมป์เนี่ยนะครับกับจีน
นี่ทรัมป์ อืม
ผมก็เชื่อว่ายังไงไงเนี่ย จีนจะได้เปรียบในแง่ของของการสร้างความความความสนิทสนมความใกล้ชิดความเข้าใจอันดีระหว่างสหรัฐกับประเทศไทยกับจีนกับประเทศไทยนะผมก็ยังคิดว่าจีนในช่วงนี้นะ
อืม อืม อืม
จีนยังยังจีนถึงได้ไม่รีบร้อนไง
มีภาษี
จีนยังคิดว่าจีนยังสามารถที่จะ
อืม
อย่างรากลึกได้มากกว่า
อืม
สหรัฐในทรัมป์มันไม่แคร์หรอกครับประเทศไทยจะเป็นยังไงอาจารย์
ค่ะ คราวนี้งี้ท่าทีของเราที่เราไปลงนามโดยมีนายทรัมป์เป็นเอ่อเขาเรียกว่าโกยเครดิตกลับบ้านไปเนี่ยอันนี้เนี่ยเอ่อเป็นเป็นนโยบายเป็นกลางของไทยไหมฮะที่ที่ยอมกับสหรัฐขนาดนี้รวมทั้งเรื่อง rare earth หรือไปสัญญาเรื่องค่าเงินบาทไม่ให้แทรกแซงอะไรเหล่านี้เราเรา pro อเมริกันมากไปหรือเปล่าเราถ่วงดุลกับจีนพอหรือยัง
ผมผมว่าไม่ไม่ได้โปรว่ารัฐบาลไทยจริงๆแล้วที่เท่าที่ผ่านมา อย่างน้อยสิบสิบปีที่ผ่านมานี่โปรจีนมาตลอดอยู่แล้วนะครับนะฮะ
อืม
เพราะงั้นตอนตอนนี้พอเริ่มลำบากแล้วเนี่ยก็ใครใครใครมาช่วยเนี่ยเอาทั้งนั้นนะคว้าทั้งนั้นนะครับนะฮะ
อืม อืม
ไม่ไม่ไม่มองถึงผลผลกระทบในระยะยาวในระยะสั้นเป็นจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะประเทศไทยตอนนี้อย่างที่บอกนะ
อืม
นโยบายต่างประเทศของไทยในช่วงสิบกับยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เป็นนโยบายแก้ปัญหาเฉพาะหน้าและก็
อืม
ใช้นโยบายต่างประเทศเพื่อตอบสนองผลประโยชน์ของพรรคและพวกเท่านั้น
ของพรรคพวกอืมอืม อ่าโอเคเพราะฉะนั้น
ค่ะ <chuckles>
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านทูตอย่างสูงเลยนะคะ แล้วเดี๋ยววันจันทร์หน้าพบกันใหม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ ช่วงหน้าเทศมองไทยนะคะ สักครู่เดียวค่ะ
อือฮึ
ที พี ไอ Green Alkaline Wash น้ำยาล้างผักและผลไม้ ที่ช่วยชำระล้างสิ่งสกปรกและสิ่งปนเปื้อนให้หลุดลอกอย่างง่ายดาย